สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 7:11 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ และคุณพลอยไพลินเจนเซ่น ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชทานฉันเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพจากวัดราชสิทธารามราชวรวิหาร และวัดบวรนิเวศวิหารจำนวน 8 รูป โดยพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร มีประจำทั้งกลางวันและกลางคืน รับพระราชทานฉันเช้าและฉันเพลกำหนด100 วัน หรือตามกำหนดไว้ทุก เวลา 13:58 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน Commart Work 2016 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งบริษัท ARIP จำกัดมหาชนจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่พุทธศักราช 2543 ถึงปัจจุบันนับเป็นปีที่ 16 ภายใต้แนวคิด Idea That Work ประกอบด้วยการแสดงสินค้านวัตกรรมเทคโนโลยี ICT ใหม่ รวมทั้งมีกิจกรรมการเสวนา การอบรมให้ความรู้ด้าน ICT ในหัวข้อที่น่าสนใจแก่ผู้ที่เข้าร่วมงานโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนส่งเสริมการประยุกต์ใช้งาน ICT อย่างมีประสิทธิภาพ เวลา 17:09 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้า DM Quartier ส่งเปิดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดชาพัดพัดครั้งที่ 2 ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนา และบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดจัดขึ้นต่อเนื่องจากปี 2558 ซึ่งประสบความสำเร็จมีประชาชนและสถาบันการศึกษาให้ความสนใจเข้าร่วมงานจำนวนมาก เพื่อเผยแพร่คุณประโยชน์ของน้ำมันเมล็ดชา ซึ่งมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนานำเมล็ดพันธุ์จากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาศึกษาและทดลองปลูกในประเทศไทย พร้อมมีพระราชดำริให้จัดสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน ผลิตน้ำมันคุณภาพสูงสำหรับการบริโภค และเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง อาทิ เครื่องสำอาง เพื่อสร้างองค์ความรู้ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และกระตุ้นให้คนไทยใส่ใจสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่า และรักษาระบบนิเวศป่าไม้ในพื้นที่ภาคเหนือ โอกาสนี้พระราชทานเรื่องเล่าน้ำมันเมล็ดชาแก่ผู้ร่วมงาน พร้อมกับทอดพระเนตรนิทรรศการน้ำมันเมล็ดชา ซึ่งเป็นที่รู้จักในประเทศจีนมานานกว่า 1,000 ปี ได้ชื่อว่าเป็นน้ำมันมะกอกแห่งโลกตะวันออก เนื่องจากมีไขมันที่ดีต่อร่างกาย และไม่มีกรดไขมันทรานส์ทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน A D E K ได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งมีกรดไขมันไม่อิ่มตัว ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดตีบตัน อัมพาต ความดันโลหิต เบาหวาน และโรคหัวใจ มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารคาเทซิน และจุดเกิดควันสูงมากกว่า 250 องศาเซลเซียส ใช้ประกอบอาหารทั้งทอด ผัด หมัก และน้ำสลัด จึงถือเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ ทั้งต่อผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกิน สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ โดยได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐาน GMP ทะเบียนอาหารอย.อาหารรักหัวใจ และอาหารฮาลาล จากนั้นทรงปรุงอาหารที่ใช้น้ำมันเมล็ดชาเป็นส่วนประกอบ 2 เมนู ได้แก่ไก่หน้ากระทะ และไข่พระอาทิตย์ ซึ่งได้มีลายพระหัตถ์บันทึกไว้ในหนังสือว่าเมื่อข้าพเจ้ายังเด็ก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบอาหารพระราชทาน เรียกว่าไข่พระอาทิตย์ มีผู้ถามว่าทำไมเรียกว่าไข่พระอาทิตย์ ข้าพเจ้าทูลถาม ทรงเล่าว่าเมื่อส่องกล้องแล้ว พื้นผิวดวงอาทิตย์มีลายเหมือนเมล็ดข้าว โดยเป็นสูตรอาหารที่ทรงสอนพระราชโอรสและพระราชธิดาทุกพระองค์ นอกจากนี้ในงานยังมีการจัดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ น้ำมันเมล็ดชา เครื่องสำอางที่มีน้ำมันเมล็ดชาเป็นส่วนประกอบ การสาธิตการปรุงอาหารด้วยน้ำมันเมล็ดชา 35 เมนู และมีมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย มาคอยให้ความรู้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์พัดพัดผลิตผลจากการพัฒนาของมูลนิธิชัยพัฒนาและร้านจันกระผัก โดยจะมีไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ เวลา 18:51 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โดยพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพที่สร้างสวดทิศตะวันออก เป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามวรวิหาร ในบทสวดพระธรรมใหม่ และบทสวดพระธรรมอภิธรรม7คัมภีร์ทำนองกะและทำนองเลื่อน และที่สร้างสวดทิศตะวันตก เป็นพระพิธีธรรมจากวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหาร ในบทสวดพระธรรมใหม่ทำนองเลื่อน สำหรับทำนองการสวดพระอภิธรรมของพระพิธีธรรมนั้น แตกต่างจากการสวดพระอภิธรรมทั่วๆไป ในแต่ละพระอารามจะมีทำนองเป็นของตนเอง มีการฝึกหัด ฝึกฝน ฝึกซ้อมกัน เพื่อความคล่องแคล่วพร้อมเพรียง และความไพเราะในการสวด ปัจจุบันทำนองที่สวดมี 4 ทำนอง ได้แก่ทำนองกะ ทำนองเลื่อน หรือทำนองเคลื่อน ทำนองลากซุง และทำนองสรพัญญะ โดยทำนองกะแยกเป็น2ลักษณะ คือกะเปิด เป็นการสวดที่เน้นการออกเสียงคำสวดชัดเจน และกะปิด เป็นการสวดที่เน้นการสวดเอื้อน เสียงยาวต่อเนื่องกันตลอดทั้งบท ไม่เน้นความชัดเจนของคำสวด และทำนองเลื่อน หรือทำนองเคลื่อน เป็นการสวดที่ไม่เน้นความชัดเจนของคำสวด และเอื้อนเสียงทำนองติดต่อกัน โดยไม่มีเสียงขาดตอน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน วันนี้เวลา 16:51 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงเป็นประธานการประชุมโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โดยมีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญ อาทิ รับพระราโชบายพระราชทาน แก่คณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ และคณะทำงาน ความคืบหน้าในการเตรียมการ และการหาข้อมูลการดำเนินโครงการก่อนนำขึ้นกราบทูล เพื่อทรงมีพระวินิจฉัยกำหนดวาระการประชุม กรอบระยะเวลาการจัดทำโครงการ และกรอบยุทธศาสตร์โครงการ ทั้งนี้รัฐบาลได้จัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2559 เพื่อสนองพระปณิธานและพระวิสัยทัศน์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โดยทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติ เพื่อให้หมดไปจากประเทศไทย โดยต้องค่อยเป็นค่อยไป และสัตวแพทย์ควรมีบทบาทในการช่วยดำเนินการ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 ปี 4 กรกฎาคม 2560 ในการนี้ทรงรับเป็นประธานการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการดังกล่าว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเป็นประธานในงานส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์บันเทิงและคอนเทนต์ไทย หรือไทยไนท์ในงาน American Film Market and Conference 2016 ณ นครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันที่ 3 พฤศจิกายน 2559 เวลา 18:25 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 14 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จโดยรถยนต์ที่นั่งจากโรงแรมที่ประทับ เดอะเพนนินซูล่า เบเวอรี่ฮิลส์ นครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ไปยังโรงแรม JW Marriott Santa Monica Le Marigot โดยมีนายพิสารมานะวพัฒน์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน นายสุวิทย์ เมสินทรีย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางมาลีโชคล้ำเลิศ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ พร้อมด้วยข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน และสถานกงสุลใหญ่ ณ นครลอสแอนเจลิส เฝ้ารับเสด็จ ทรงเป็นประธานในงานส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ บันเทิงและคอนเทนต์ไทย หรือ Thai Night 2016 ในงาน American Film Market and Conference 2016 ซึ่งเป็นงานเทศกาลภาพยนตร์ที่สำคัญ ถือเป็นตลาดซื้อขายภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ตามคำกราบทูลเชิญของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ โอกาสนี้ผู้เข้าร่วมงานได้ยืนถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
And it brings me great honor to continue the program.
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจัดงาน Thai Night 2016 ขึ้น เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ศักยภาพของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ บันเทิงและคอนเทนต์ไทยให้เป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวางในตลาดต่างประเทศ โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน Thailand Where Films Come Alive 2016 Thaiconic หรือความโดดเด่นของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงไทย ในงานมีผู้ประกอบการด้านธุรกิจภาพยนตร์ ธุรกิจแอนิเมชัน ผู้สร้าง ผู้กำกับการแสดง นักลงทุน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ตลอดจนสื่อมวลชนเข้าร่วมงานประมาณ 400 คน โอกาสนี้มีพระดำรัสสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อวงการภาพยนตร์และอุตสาหกรรมบันเทิงไทย
Resurrection. Our distinguished guests may be aware by now, people across Thailand are still mourning the passing of our King, His Majesty King Bhumibol Adulyadej. His Majesty King Bhumibol, my father, was also regarded as a father to all Thais. He was the first and only Thai king who was born in the United States in Cambridge, Massachusetts. The image of His Majesty working tirelessly to improve the livelihoods of the Thai people will always be remembered. But here I would like to talk about his interest in various fields of arts, whether it is music, painting, or photography, and in particular, cinematography. We in the film industry appreciate his benevolence and support in many aspects of Thailand's filming and entertainment industry as a whole. Selected the Thai production, garnered several prizes
จากนั้นได้มีพระดำรัสเปิดงาน Thai Night 2016 โดยทรงกล่าวถึง Thaiconic The Icons of Thailand ที่
in the Los Angeles Cinema Festival Animated Short Film and Original Score
มีศักยภาพพร้อมใน
at the Shanghai International Film Festival.
การสนับสนุนความสำเร็จของภาพยนตร์จากทั่วโลก
Of course, is the icon. Now, what are Thaiconics? The Thaiconic is one of Thailand's outstanding, unique attractions for film and entertainment media producers from all corners of the world, whether it is professional production teams, post-production creativity, local talents, magnificent locations, or Thai hospitality. The first Thaiconic is the Thai production teams who are widely regarded as highly competent due to their advanced equipment and instant readiness for action. This is the reason why the action movie Mechanic Resurrection selected the Thai production services. The second Thaiconic is the Thai technical service providers, who are renowned as Asia's leading post-production and VFX work. The film Nine, which utilized the Thai technical service, garnered several prizes, including that which was presented by the Los Angeles Cinema Festival of Hollywood 2014 in the category of Best Animated Short Film and Original Score.
In addition to possessing advanced technology, the Thai film industry also has had extensive experiences with international platform. Moreover, the cost of filming in Thailand is quite reasonable. The third Thaiconic is the Thai directors, actors, and producers who have been gaining worldwide recognition, such as Miss Pimpaka Towira, who earned the Best Cinematography Award for Asian New Talent Award at the Shanghai International Film Festival 2016. The fourth Thaiconic, of course, is the Thailand's beautiful and exotic location, which kindled the imagination of producers. A case in point is the film All I Can See Is You, whose producer used Bangkok, Metropolis, and Skyline as its setting. Thailand has an incredible range of spectacular indoor and outdoor locations, which can be customized to the producers' imaginations. The final Thaiconic is the legendary hospitality of the Thai people, which have made Thailand popular among international film producers. Due to Thailand's central location in ASEAN, Thai film crews therefore have been handed opportunities to work with many international teams with different cultural backgrounds, thereby becoming very adaptable to the requirements of any film producers from all over the world. No wonder Thai film crews have made a positive impression among movie professionals worldwide who have worked in Thailand. These five Thaiconics are readily available in Thailand to facilitate your successful filming. I therefore wish to invite you to consider producing your next film in Thailand. The Thai government will also be your partner by providing cash rebates starting next January for any film made in Thailand that enhance Thailand's image and tourism and generating local employment. Why don't you come to Thailand to experience Thaiconics for yourself?
โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงและวิดีทัศน์ไทโคนิกที่ได้นำสัญลักษณ์ของความเป็นไทย คือว่าวจุฬาที่สื่อถึงความคิดสร้างสรรค์มาเป็นตัวบอกเล่าเรื่องราวจุดเด่นของประเทศไทยในด้านต่างๆ ผ่านมุมมองและการนำเสนอที่ทันสมัย สะท้อนถึงความลงตัวทั้งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ศิลปะและนวัตกรรมของวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์และสื่อบันเทิงไทย ทั้งนี้ในปี 2558 อุตสาหกรรมภาพยนตร์ บันเทิงและคอนเทนต์ไทย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้รับความสนใจจากนักลงทุน ผู้สร้างภาพยนตร์ และผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการบันเทิง และได้รับการยอมรับในการเป็นศูนย์กลาง การลงทุนผลิตภาพยนตร์ของโลก ทำให้มูลค่าทางธุรกิจภาพยนตร์ มีมูลค่าตลาดรวม 26,500 ล้านบาท คาดว่าตลาดจะเติบโตประมาณร้อยละ 10-15 ในปีถัดไป สำหรับภาพยนตร์ที่ผลิตในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพยนตร์ที่ส่งเสริมภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวของประเทศไทย หรือการจ้างบุคลากรหลักในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทย ซึ่งจะเป็นแรงจูงใจให้แก่ชาวต่างชาติ อันจะก่อให้เกิดการลงทุน หรือเลือกที่จะมาผลิตผลงานในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น นอกจากการจัดงานไทยไนท์แล้ว ทางกรมยังได้เข้าร่วมในส่วนของการเจรจาการค้า หรือ Business Matching ที่ Loews Santa Monica Beach Hotel โดยนำผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงาน เพื่อเสนอขายภาพยนตร์ และบริการรับจ้างเกี่ยวกับภาพยนตร์ และแอนิเมชันกับผู้ประกอบการนานาชาติ มีเป้าหมายมูลค่าเจรจาการค้าประมาณ 330 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณร้อยละ 15 งาน American Film Market and Conference 2016 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-9 พฤศจิกายนนี้ โดยการเข้าร่วมงานครั้งนี้จะเป็นการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก และก่อให้เกิดการซื้อขายผลงาน การรับจ้างผลิต การร่วมลงทุน ซึ่งจะส่งผลต่อการเพิ่มมูลค่าการส่งออก และการขยายตัวของรายได้ในอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยได้เป็นอย่างดี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดป่าดาราภิรมย์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 15:51 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังวัดป่าดาราภิรมย์ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทานซึ่งทางวัดจะนำจตุปัจจัยไปสมทบทุนก่อสร้างหอพระกรรมฐานเพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจในการสืบทอดพระพุทธศาสนา วัดแห่งนี้ได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการตั้งเป็นวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2481 พื้นที่ของวัดอยู่ติดกับพระตำหนักดาราภิรมย์ซึ่งเจ้าหญิงลดาคำณเชียงใหม่ทายาทของเจ้าดารารัศมีได้ถวายที่ดินจำนวน 6 ไร่ให้กับวัดเพื่อเป็นอนุสรณ์และถวายเป็นพระกุศลแด่พระชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยวัดแห่งนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2542 และได้รับพระบรมราชานุญาตให้ยกเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญเมื่อปี 2542 เป็นวัดสังกัดธรรมยุตนิกาย สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ปัจจุบันเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 1 มีพระราชวิสุทธิยาน เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ธรรมยุตเป็นเจ้าอาวาสวัด มีพระภิกษุสามเณร 83 รูป จากนั้นเสด็จไปยังหอแก้ว ซึ่งเป็นมณฑปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ศิลปะล้านนาไทย ผสมสกุลไต ซึ่งเดิมเป็นศาลาปฏิบัติธรรม ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานพระทันตธาตุ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ พระเจ้าล้านตอง พระประธานภายในหอแก้ว ทรงกราบ และทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะ พระทันตธาตุ พระธาตุและพระเขี้ยวแก้ว โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอยู่ภายในบริเวณวัดอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งประทานเสื้อผ้าของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน และผ้าห่มกันหนาว แก่ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสและเด็ก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จครั้งนี้ได้ร่วมกันถวายเงิน โดยเสด็จพระกุศล สมทบทุนก่อสร้างหอพระกรรมฐาน ถวายให้กับทางวัดด้วย พระสกนิกรทุกหมู่เหล่าเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดทั้งวันที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พระสกนิกรจากทั่วทุกสารทิศจำนวนมากทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด พร้อมใจกันเดินทางไปกราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมโกศพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในวันนี้ประชาชนที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะกับทางจังหวัดที่อำนวยความสะดวกโดยกระทรวงมหาดไทย ได้แก่จังหวัดพิจิตร มหาสารคาม นครปฐมและพัทลุง นอกจากนี้ยังมีประชาชนทั่วไปที่เดินทางมาด้วยตนเองพร้อมกับครอบครัวอีกจำนวนมาก ส่วนใหญ่ได้มารอตั้งแต่ช่วงเช้ามืดด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากเพื่อปวงชนชาวไทยมานานกว่า 70 ปี ซึ่งสำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนชุดแรกจำนวน 5,000 คนเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในเวลา 4:50 น.โดยทยอยเข้าไปครั้งละ 100 ถึง 120 คน มีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง อาสาสมัคร และเหล่าจิตอาสา คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ตลอดกระบวนการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ทั้งนี้มีแพทย์พยาบาลจากกองแพทย์หลวง กรมการแพทย์ สภากาชาด โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลพระมงกุฎ มาปฏิบัติหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชน ตามจุดบริการต่างๆ ภายในบริเวณพระบรมมหาราชวัง และตลอดเส้นทางเดินที่จะเข้ามาภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทอีกด้วย คณะสงฆ์จากวัดในกรุงเทพมหานครกว่า 500 รูป ร่วมสวดบทพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง มีคณะสงฆ์จากวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครจำนวนกว่า 500 รูป ร่วมกันสวดบทพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร โดยมีสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เป็นประธานนำสวดในบทอวมงคล มีทั้งสิ้น 16 บท โดยมีประชาชนและข้าราชการจาก 25 หน่วยงานเข้าร่วม ทั้งนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาเตรียมหนังสือสวดมนต์ไว้ให้กับประชาชนร่วมสวดมนต์จำนวน 5,000 เล่ม สำหรับการสวดบทพระพุทธมนต์นั้น เดิมมหาเถรสมาคมได้กำหนดให้ทุกวันที่ 5 ของเดือนในปีพุทธศักราช 2559 เป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ภายหลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงได้เปลี่ยนพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยวันนี้ถือเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์ครั้งใหญ่เป็นครั้งแรกและในวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 จะมีพิธีสวดพระพุทธมนต์ซึ่งทุกวัดทั่วประเทศและวัดไทยทั่วโลกจะร่วมกันประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ